พี่ตีวิ่งเลยพี่เข้าเลยพี่พี่ตี
เชี่ยไม่โดน ไอ้ไม่โดนไอ้ยังไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน
แฮกให้อยู่บนตึกสี่ตัว
โดนแล้วพี่ร้อยห้าเอ็ด
ไอ้ยังไม่หน้าหมอบยิงไม่โดนได้ไงวะ
ชาร์จแล้วนะ
มาแล้วนะ
โดนละโดนละหมียิงโดนละยิงโดนละยิงโดนละ ผมยิงโดนละหมี
วะ หมดแล้วมั้ง เดี๋ยวเท้าพี่ตี
เนี่ย
Trap deployed.
อยู่ข้างล่างหรือเปล่าหมี
ไปไหนวะบนบันไดบนบันไดบนสะพาน บนสะพาน อ้าว นี่ไงเขาวางระเบิดมาอยู่บนหัว
เออว่ะมีส่วน
The safe zone is collapsing.
อยู่บนสะพานอยู่บนสะพาน
น่าจะลองมาเก็บตรงนี้แหละ
Hacker incoming.
แฮกแล้วแฮกแล้ว
นี่ไงโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
เหลือสามตัว
โน่นโน่นโน่นโดดไปแล้วโดดไปแล้ว อ่าสวยเรียบร้อย
เดี๋ยวแหละถ้าผม วิ่งไปเก็บแท็กก็จะประมาณเนี้ยพี่
Trap deployed.
เดี๋ยวดิตายโล่งๆอะชอบ ไอ้พวกผมอะ
อ๋อออกแล้ว
อยู่ข้างบนพี่ตีข้างล่างพี่ด้วยพี่ตีระวัง
ตรงนี้
ข้างหน้าผมตัวนึงนะ
สไลด์สองอยู่พี่ตีขึ้นเลยขึ้นเลยตอนนี้แหละเขาเผลอ
อุ้ย
โอ้โหสว่างจ้าซะเหลือเกิน
ไปไหมอ้าวชิบหายละ
โอ้ยเขากางโล่ใส่เขาเขาเขากางโล่ใส่เมื่อกี้
ไฮเทคนะ
เก็บแท็กก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ระวัง
อุ้ย
ใช่ใช่เขากางโล่เขากางโล่ใส่เมื่อกี้
โอ้ยรถถังมาพี่
ขึ้นได้ประวัติรถถังอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ใครชื่อ ใครใครใครชื่อบอสเบบี้วะเนี่ย
Buy station is currently unavailable.
ใครคือใครชื่อบอสเบบี้อ่ะ แล้วพิมพ์ภาษาไทยก็ไม่ได้เลยนะ
Airdrop.
รถ
อุ้ย ไม่ได้ยิงโดนคนสไนด์ยิงโดนคนขับรถ
Airdrop has been delivered.
คานไลเทค
เข้ามานี่แล้ว
เดี๋ยวผมมา ไปดูบุหรี่
Hacker incoming.
มีตัวชิด
The safe zone is collapsing.
อะไรกัน
แตก อยู่ในนี้อยู่ในบ้านพี่
วิ่งร้อยหก ตัวสโนว์ไม่ได้หรอวะ
Be advised, hostile stealth chopper inbound.
เหี้ย
ตัวสโนว์ก็เจ็บตัวข้างหน้าพี่ก็เจ็บ
จะรถดาวแล้ว
อยู่ข้างในตัวนึงนะ
โอเคสวยฮะ
Hacker incoming.
ข้างในพี่ใช่พี่โอเคครับ
ตัวเดียว เล่นไฟ
อ๋อสบอย
Only two teams left, getting close to victory.
ทีมเหลือตัวเดียว
ถ้าถ้าอยากเจอคนนะต้องขี่ ขับตามพี่ก๊อฟอะแต่พี่ก๊อฟก็เจอ
The airdrop is coming.
ไงรถแม่งมาแล้วอยู่บนหัวผมเนี่ย
อ้าว ไอ้โดมคนอยู่อย่างนั้น
นี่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 
กำลังไปพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟกับพี่ติ
เฮ้ยเขาจอดว่ะเขาเขาจอดเขาจอดไอ้ เหี้ยแม่งบ้องมาเลย
Airdrop has been delivered.
ก็เล่นบ้องก็เล่นบ้อง
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่บนเขา
บนเขาพี่บนเขา มือ
มามา
ทางซ้ายทางขวาเลยพี่
นี่มีสโนว์ด้วยนะสโนว์โดดลงมาแล้ว
อ่าเรียบร้อย
ดาว
คนไปเก็บงานให้
อันนี้บนเขาตรงนี้นะ ยิงได้เลยนะ
หายเลย
Hacker incoming.
เจอสี่ตัว
เขาเล่นบ้องไม่ใช่ล็อกของ
เฮ้ยหมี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 ระวังอยู่ฝั่งนู้นตัวหนึ่งตัวสีแดงอ่ะ
สโนสโน
ชิดผม
สโนมา
อยู่ข้างหน้า
ตัวหนึ่ง
สโนมา
โอ้โหไอตอนไม่ดีเลย
ไปไหนแล้ววะ
นัดเดียวพี่
อ๋อนี่ไง
คอยนัดเดียว
แตก
Enemy down.
คอยนัดเดียวพอพี่สวยครับ
Engaging the enemy.
นัดเดียวพอนัดเดียวพอ
Enemy spotted.
เอายิงยิงบนเขาบนหัวหมีขึ้นไปซ้ายมือหมี
โอเคโอเค
ข้างบนซ้ายมือตัวหนึ่ง ผมบัฟเลือกก่อน
เหี้ยเซิร์ฟแม่งอย่างลื่นเลย เซิร์ฟไทยนี่แม่งอย่างกาก
Enemy eliminated.
ผมแม่งทิ้งสโนว์ข้างบนด้วยหัวเรื่องจะ
หน้าพี่ตัวหนึ่ง
ยังเหลี่ยมว่ะ
Airdrop
The airdrop is coming.
อุ้ย
เออพี่ก๊อฟพี่ระวัง
Airdrop.
มาจากไหนวะเนี่ย
จ้านั่นไง
อยู่ข้างในอยู่ข้างในสิ มันมาจากไหนวะตัวเนี้ย
พี่ก๊อฟโยนเกม
ไม่เห็น เราเห็นแค่บอทสองตัวไงพี่อะขอบคุณครับ
ยิงไม่โดนได้ยังไงวะ
เฮ้ยกิกกี้มือรับเต็มว่ะเอาเรื่อง
Hacker incoming.
ฟันต้นไม้ไปหนึ่งทีด้วยตีเมื่อกี้
ไม่ต้องพูด กูสาดเงียบอยู่อ๋อลงแล้วลงแล้วลงแล้ว อุตส่าห์เงียบไปอยู่เมื่อกี้ ยังเห็นอีก โอ้ยใช่พี่ใช่ใช่ วิ่งมาแล้ว
เป็นตัวโกดแน่เลย
ตายเลยป่ะตี
เห็นตัวเดียวพี่เห็นตัวเดียว เนี่ยสมศรีอยู่นี่สมศรีน่าจะอยู่
เนี่ย
สมศรีน่าจะอยู่นี่พี่ปาระเบิดใส่ผมอยู่ นี่อยู่นี่อยู่นี่
Airdrop has been delivered.
โอ้ใช่ นี่สมศรีโดนแล้ว
มาเอา
Airdrop has been delivered.
แล้วอยู่อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง อยู่ตรงเนี้ยอยู่นี่นี่อยู่นี่
อ่ะตายวงแล้ว
พอแตก มีสองตัว
เกียวขับรถอยู่
ชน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 โอ้โหเกือบ
เนี่ยบอลอีกตัวจ้ะ เออมีเพื่อนมีคนยิง
อยู่นี่อยู่นี่น่าจะกองอยู่นี่
Hacker incoming.
หมดแล้วป่ะหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วล่ะพี่
Time for a fire sale.
Enemy down.
Trap deployed.
Engaging the enemies.
Hacker incoming.
Engaging the enemy. Enemy down.
เหลืออยู่เจ็ดสิบเอ็ดอ่ะ
วิวินาทีเท่าไหร่ห้าเปอร์เซ็นต์ สองสามเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที
นัดละห้าเปอร์เซ็นต์เอง ไม่เกิน
สิบ โอ้วันนี้ตายแน่เลยถ้าโดนอีกนัดหนึ่งอ่ะ เฮ้ยยังถึกอยู่ยังโดนอีกนัดยังถึกอยู่ น่าจะเหลืออยู่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ อืมรถถังพิฆาตอสูร
นี่อะไร เอ เอ วี เหรอ เอ เอวีวี
ใช่ใช่เอ เอ เอ เออะไรสักอย่างเอเอ
เจวี พี่เจ เอ วี เอช ดี
อืม
Buy station is currently
ดับเบิลยูดับเบิลยู
อ้าวซื้อไม่
unavailable.
ซี
ได้แล้ว
มันต้องรีก่อนหมีรีแล้วก็ซื้อใหม่
หมดแล้วหมดเวลาซื้อ
หมดเวลาซื้อ
อ๋อ
Buy station is currently unavailable. Hacker incoming.
หาอยู่ในนี้นะพี่ระวัง
แฮกแล้วนะแฮกให้แล้วหกตัว
เอ็ด เสียหายเลย ไม่รู้อยู่บ้านไหนนะ
ไม่มีกับดักนะไม่มีกับดักไม่มีกับดัก
เปิดใคร
เขาใช้ปั๊มเป็ดอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
เอนโด
เฮ้ย
แต่เคน
เอนโด
เซนโดเหรอ
โด
ใช่มันเลยไม่เห็นรอยเท้า
บ้านนั่นแหละ
Airdrop incoming.
เดี๋ยวผมรออันนี้ก่อนได้พี่ เปิดหลอด
เนี่ยเสียงเท้า
โอ้ยตกใจตกใจแมน เห็นเห็นข้างหลังแวบ
เอามาแล้วนะผม
Airdrop has been delivered.
ๆเฮ้ยอยู่หน้าผมนะ พอพอพอ เรียบร้อย
Get out of this smoke.
เฮ้ยฟันเราใช่ไหมนะ
เรื่องน้ำปะ
ควันเรา ควันใครอะ
Only two teams left.
หมดแล้วหมดแล้ว
The safe zone is collapsed.
ควันควันที่มีอะควันน้ำ
คนผมคนผม
Hacker incoming.
แฮกแล้วนะเหลือเหลืออีกสองตัวนะ
ท่วมเลย
แฮกได้อีกสองตัว
เหลืออีกเหรอ
เหลือก็นี่ไงพี่ที่ไอ้นั่นอะ
คนคนเล่นโดนเล่นโดน
ข้างหน้าเรา
ที่ที่เล่นหมาเปล่ะ
ยิงไปนั่น
อีกอัวเมื่อกี้แฮ
อาเมนไปไหนอะ
อยู่ไหนอ่ะ
กเมื่อกี้แฮกเจอโดนโดนไป
นี่ในบ้านเสียงเท้า แมนนี่ไงห้าแมน
ออกมาแล้วออกมาแล้วอยู่ในบ้านนะ
ไม่โดน
แมนไหวไหม
เอ้ยไม่ไหวแล้ว
ใครใครอยู่นะ
เอ้า
มีดแม่งแล้ว
ผม
แหลกชิบหาย
ผมจะรอให้แมนโซโล่อยู่เลยเลยไม่เข้าไปช่วย
อ๋อ
จะแหลกชิบหาย
เฮ้ยใครนอนอยู่เนี่ย แล้วใครมานอนอยู่นี่วะเนี่ย
เอาพี่ตีเอาเลย
ไม่มีคนยิงไว้อะ
อ๋อตัวโดนไฟฟ้าผม
Hacker incoming.
แหลก
ตัวหัวฟักทองตัวหนึ่งอะ
คนละตี้กับนี่เหรอ
หัวฟักทอง
ทอ
หัวฟักทองหายากเลยหัวฟักทอง
บี พี อ่ะบี พี
จ้าเอ๋อยู่ในบ้านว่าไม่มี
นี่ไง
Have a winner.
อ้าว
เรียบร้อย
<laughs> คราวนี้ไม่พลาด